พื้นฐานของคนลัคนาราศีเมษนะครับผมเป็นยังไงบ้าง หลายๆคนบอกว่าในตั้งแต่ตอนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเหนื่อยหนักมีปัญหางานเยอะงานกองนะครับแล้วก็มีความจุกจิกในรอบด้านนะแต่ทีนี้มาจังหวะของเดือนนี้มันย่อมดีขึ้นครับตั้งแต่วันที่ห้า ธันวาจนถึงวันที่สี่มกราคมในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะเราดูกันแบบนี้ไปเลยครับ ก็แบบเต็มๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องของการงานนะครับผมการเรียนการเงินสุขภาพความรักครอบครัวคนโสดคนไม่โสดไหว้เจ้าที่ไหนไหว้อะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรที่จะให้โชคให้ลาภวันนี้จะมาดูกันทั้งหมดแบบเต็มๆเลยนะครับผมสำหรับคอนเทนต์ที่ชื่อว่าเฮ้ยแม่นมากนะครับวันนี้เราดูกันแบบนี้นะครับผมมาถึงตรงนี้นะรบกวนนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมช่องนี้นะครับมีแต่เรื่องดีๆให้คุณดูอีกเพียบเลยนะครับผมอ่ะที่สำคัญเลยครับใครอยากจะปรึกษาทางด้านเรื่องของอาชีพการงานนะครับที่จะปลดดวงขุมทรัพย์ให้กับคุณนะครับว่าคุณทำอาชีพอะไรแล้วคุณถึงจะร่ำรวยเฮงปังนะครับผมขาที่ขาทางขายไม่ได้ติดไม่ได้มาตั้งนานแล้วเราจะปลดล็อกอันล็อกในเรื่องของที่ดินกันนะครับที่สำคัญเลยครับหาวิธีการกระตุ้นโชคของคุณนะครับว่าทำแบบไหนนะครับกระตุ้นอะไรนะครับในปีพศนี้ปรึกษาได้เลยนะครับ ไลน์ at sign Royal Number มาเลยครับผมนะครับโหรโอปป้าครับจากช่องเปลี่ยนแล้วรวยไม่แม่นครับแต่ไม่พลาด ในพื้นฐานคนลัคนาราศีเมษนะเอามาเลยครับเรื่องแรกเลยนะ ตั้งจิตกันมาจับกันมาเลยเรื่องแรกมาในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับหน้าที่การงานหลายๆคนบอกว่ามันต้องดีขึ้นกว่าเดิมดูดิเป็นยังไง แน่นอนครับดีขึ้นแน่นอนครับมันจะถึงจุดจบครับสำหรับทุกปัญหาครับเพราะได้ไพ่ที่ชื่อว่า The Death The Death เนี่ยมันไม่ได้มันบอกว่าเฮ้ยมันไพ่จุดจบมันไพ่คนตายนี่ว่ามันจะไปดีได้ยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยการที่ได้ The Death มานะครับตามพื้นฐานเลยอ่ะ บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นของคุณจะพบกับจุด สิ้นสุดแล้วดังนั้นในช่วงเวลานี้มีเกณฑ์ของการเปลี่ยนงานมีเกณฑ์ของการพัฒนางานมีเกณฑ์ของการเริ่มลงทุน เริ่มจัดการเริ่มศึกษาเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของการริเริ่มแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้น เป็นจุดเริ่มต้นของการตัดใจกับบางเรื่องบางเรื่องด้วยดังนั้นถ้าคุณละลังกับกับตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งการตัดสินใจในครั้งนี้ผมบอกตรงว่าคุณไม่พลาดแน่นอนนะครับเพราะว่าส่งผลมาขนาดนี้อย่างนั้นในจะมีเกณฑ์ของการตัดสินใจมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและแน่แท้เลยนะอ่ะต่อมาครับคนที่อยู่ในวัยเรียนดูซิคนที่อยู่ในวัยเรียนพื้นฐานเป็นยังไง จะได้รับในเรื่องของโอกาสหน้าที่การงานการเติบโต แล้วคนที่อยู่ในวัยเรียนเนี่ยในช่วงเวลานี้นะครับเรียกว่าไม่มีอะไรจะเสีย ดังนั้นอยากรู้อะไรเอาให้เต็มที่อยากลงทุนอะไรทำ นะครับพื้นอยากพื้นฐานของเราเนี่ยมันเป็นไปได้ในหลายมิติมาก มันเริ่มทำให้เรามองเห็นว่าโอกาสของเราเนี่ยมันไม่แค่อยู่ในห้องเรียนแต่มันจะเป็นโอกาสที่แบบเหมือนอยู่ได้ค่อนข้างหลากหลายอ่ะมันมีทั้ง ในมิตินู้นมิตินี้ที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณดังนั้นในพื้นฐานเนี้ยจะเกิดผลลัพธ์ดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะครับอ่ะทีนี้มาในเรื่องของหน้าที่ การหน้าที่การเงิน <laughs> จะเรียกว่าหน้าที่การเงินเลยดีกว่าเนาะการเงินเป็นยังไง การเงินนะครับมีเรื่องมีเกณฑ์ของการหมุนเงินนะครับมีเกณฑ์ของการที่ต้องใช้เงินเป็นลักษณะของเป็นการต่อยอดเล่นแร่แปรธาตุหมุนเงินกันไปมีมีเกณฑ์ของการที่ต้องลงทุนเพื่อให้ได้เงินก้อนใหญ่กลับมาหรือเป็นเรื่องของการลงทุนเพื่อที่ประวิงเวลาอะไรสักเรื่องหนึ่งเนี่ยแน่นอนถามว่าเงินมันยังอยู่ในลูปไหมมันอยู่ในลูปแต่มันจะมีเกณฑ์ของการที่แบบยอมรับนะว่าเกณฑ์เรื่องนี้จะเป็นเกณฑ์ของความเสี่ยงเกิดขึ้น ดังนั้นในมุมของของเกณฑ์การเงินเนี่ยมันเป็นจังหวะของการที่มันอยู่ในเกมของความเสี่ยง คุณจำเป็นที่จะต้องเข้าใจมันในเกณฑ์ของความเสี่ยงเหล่านี้ ให้เกิดการพัฒนาให้เกิดการต่อยอดให้เกิดการต่อเนื่องกับตัวคุณด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นคุณต้องศึกษาในทุกๆการลงทุนของคุณอย่างแน่นอน ไม่ลงทุนตามเทรนด์ เนี่ยอย่างตอนนี้คือทุกอย่างใช่ไหมณวันนี้ที่อัดอัดคลิปเนี่ยคุณก็เห็นว่าการเล่นคริปโตเคอเรนซีมันมันรุนแรงมากมันมันก้าวกระโดดแล้วมันทำให้คนแบบจากคนเป็นศูนย์โตขึ้นเป็นพันเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่คุณควรจะต้องศึกษาด้วยอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในช่องเราเนี่ยในภาคอนาคตในปีหน้าเราวางแผนที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับทางด้านเรื่องของการทำนายเกี่ยวทางด้านเรื่องคริปโตด้วยเช่นเดียวกันในเรื่องของเทรนด์นะโอเคนะยังไงก็ฝากกดตามนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะทีนี้มาในมุมของ เรื่องของสุขภาพครับสุขภาพหลายคนเนี่ยห่วงว่าเป็นยังไงมีความเสี่ยงไหม ตอนนี้นะครับได้ไพ่ The King of Cup ครับก็ไม่ได้มีการเสี่ยงเลยที่มีแต่เรื่องอย่างเดียวเลย The King of Cup เป็นเรื่องของการที่ ในพื้นฐานนะฮะก็คือเป็นเรื่องเรียกว่า ต้องดูแลตัวเอง เป็นเรื่องของการ play safe ของการดูแลตัวเองอย่างเดียวไม่ได้มีเรื่องอื่นเลยนะครับถ้าคุณดูแลตัวเองยังไงคุณก็รอดนะครับแล้วก็คุณก็ปลอดภัยทุกๆเรื่องเลยแต่ก็ระมัดระวังเกณฑ์ของการเดินทางด้วยนิดนึงนะจะเป็นช่วงจังหวะช่วงนี้พอดีนะครับช่วงสิ้นปีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของคนลัคนาราศีเมษ ทีนี้มาในมุมของ ครอบครัวในมุมครอบครัวมิติครอบครัวเนี่ยออกมาในพื้นฐานเป็นยังไง ครอบครัวนะครับจะมีการเกณฑ์การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับมีเรื่องของการ ให้โอกาสซึ่งกันและกันแล้วก็มีเกณฑ์ของการที่จะได้เงินนะครับเป็นเรื่องของไม่ว่าจะเป็นทางด้านเรื่องของได้โชคจากทางผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ให้โชคมาให้เงินมานะครับก็อาจจะเป็นเพราะว่ามีช่วงปลายปีด้วยเนาะก็แสดงความยินดีด้วยครับแล้วก็มีเกณฑ์ของการที่ เรียกว่าจะได้ของใหญ่ จะได้แรงสนับสนุนเออจากมิติของครอบครัวและความรักของครอบครัวจะคู่ฉันสามีภรรยาด้วย เช่นเดียวกันนะจะเกิดในมุมนี้ทีนี้มาในมุมของ เรื่องของ คนโสด คนโสดครับได้แปดถ้วยครับ แปดถ้วยหมายถึงอะไรครับแน่นอนครับสิ่งสำคัญเลยคือ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้สิ่งที่คุณรอคอยไว้ มันดูห่างไกลบางทีบางสิ่งบางอย่างคือ มันเกิดการที่ว่าทุกอย่างมันดูห่างไกลมันดู มันดูสิ่งที่เรารอคอยอ่ะมันควรจะต้องได้เจออ่ะคู่คนนั้นยังไม่เกิดขึ้นยังไม่ได้มา เรียกว่า อืม เหมือนคนคนนี้เข้ามาเพื่อแค่ทำให้ใจชื้นแต่ไม่ได้ ทำให้เรารู้สึกว่า จะได้รับโอกาส สักเท่าไหร่ได้รับโอกาสดีๆหรือได้รับโอกาสที่แบบทำให้ชื่นมื่น สักเท่าไหร่นะเออเลยจะมันมันออกจะออกมาในมุมแบบนี้หรือเป็นลักษณะแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยเนาะโอเค นะครับ ดังนั้นใครแต่ตอนนี้ถ้าเกิดเป็นเรื่องความรักผมรบกวนว่ามันเหมือนเป็นการรอรอแต่ไม่ได้ความหวังอะไรเลยอ่ะเออนะ นะครับอ่ะทีนี้มาในหมู่คนไม่โสดกันบ้าง ในไพ่ชื่อว่า Judgment ครับ มีเกณฑ์ ของการ เจอการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักของคุณเกิดขึ้น เรื่องของมิติที่ทำให้เกิดภาพรวมดีๆและเป็นมิติของการที่เรียกว่าเป็นการตัดสินใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปหรือจะหยุดความสัมพันธ์คุณสามารถทำได้เลยแล้วเลือกได้เลย นี่คือพื้นฐานของจังหวะชีวิต ของคนลัคนาราศีเมษในช่วงเวลานี้ดังนั้นบอกเลยครับว่าเกณฑ์ตอนนี้นะ หาวิธีการหนุนดวงนะครับขอแนะนำครับองค์พระพิฆเนศนะครับจากช่องเปลี่ยนแล้วรวยนะครับองค์นี้นะฮะ เรียกว่าเราจะส่งให้กับพร้อมบทสวดเลยแล้วคุณน่ะจะสามารถนำไปสวดได้แล้วก็เป็นแล้วก็พกติดตัวไว้ตลอดเวลาจะใส่ไว้ในกระเป๋าคุณก็ได้นะ เอาเป็นแบบนี้ยังไงก็คุณจะเจอในเรื่องความสำเร็จโชคลาภและโอกาสครับยังไงแล้วถ้าสนใจนะส่งที่อยู่มานะครับถามว่ามูลค่าราคาค่าเช่าเท่าไหร่ ผมแล้วแต่คุณเลยครับคุณอยากจะให้เท่าไหร่ตามศรัทธาของคุณครับยินดีนะครับโอเค ไลน์มาหาผมได้เลยนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ